สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาทำเมนูเห็ดค่ะทุกคนแต่ว่าเป็นเมนูเห็ดชุบแป้งทอดค่ะทุกคนวันนี้ได้เห็ดพาราโซนมาค่ะได้ดอกไม้บานค่ะทุกคนจะเอามาผสมด้วยนะคะ เห็ด steinpilz เราก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยแล้วก็เอาไปชุบเนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะ ชุบไข่ชุบแป้งแล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังค่ะทอด กินกับ ซอสมะเขือเทศค่ะหรือว่าแล้วแต่เราค่ะทุกคน ตามมาเลยนะคะว่าเราจะทำยังไงค่ะทุกคน โดยการที่เราหั่น ประมาณนี้นะคะทุกคนหั่นเห็ดค่ะ เรามีเห็ดนี้ด้วยค่ะก็จะเอาเฉพาะ ดอกนะคะทุกคน จะเอาเฉพาะช่วงดอกค่ะ ขามันก็ทำซอสนะคะเอาไว้ทำซอสได้ค่ะ ฝรั่งบอกอร่อยแต่เราจะใช้ดอกวันนี้ดอกไม่ใหญ่ค่ะเราก็จะเอาออกประมาณนี้เนาะ ดอก เอาตรงกลางออกนะคะทุกคน แบ่งดอกออกประมาณนี้ค่ะ steinpilz นะคะเราก็หั่น เป็นสาม ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ จะใช้วิธีง่ายๆค่ะทุกคนจะใช้เกลือหรือใช้อะไรแล้วแต่เราได้เลยนะคะทำให้มีรสชาติหน่อย แต่เราจะผสมไอ้นี่ลงไปผสม อูมามิค่ะทุกคน ผสมลงไปแล้วแต่ว่าให้มัน จะใช้เกลือหรือว่าใช้ พริกไทยก็ได้นะคะได้หมดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามา ชุบไข่ชุบ แป้งนะคะไข่เราจะใส่นมลงไปแล้วก็ใส่ บีบ มะนาวลงไปหน่อยนึงนะคะทุกคน โอเค นี่ทีนี้เราก็จะมา เอามาปะแป้งค่ะ ปะแป้งนะคะทุกคน ชุบไข่เสร็จแล้วนะคะเราก็มาชุบแป้งทอดค่ะทีนี้ทุกคนนะคะ ตอนนี้น้ำมันของเราก็กำลังได้ที่ค่ะทุกคน เราจะลงเอาลงไปทอดนะคะ กินกับซอสมะเขือเทศค่ะกินเป็น เอ่อเขาเรียกว่าดิฟเนาะ ทุกคน น้ำมันเราก็ได้ที่แล้วนะคะทีนี้เราก็เริ่มทอดค่ะทุกคน ได้ที่แล้วค่ะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนหน้าตาของเห็ด steinpilze ชุบแป้งทอดของเราก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ทุกคนกินกับซอสมะเขือเทศค่ะ น่าทานไหมคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะทุกคน